บีมพี่อยากไปเที่ยวสวนจตุจักรน่ะอยากไปซื้อต้นไม้มาปลูกเพิ่ม กะว่าจะทำเป็นสวนเลยบ้านเราจะได้สดชื่นไปด้วยกันนะ
ไม่เอาอ่ะต้นไม้มันกินไม่ได้ซะหน่อยซื้อมาทำไมไม่รู้เยอะแยะเปลืองตังค์แล้วอีกอย่างหนึ่งนะไปจตุจักรตอนนี้ ร้อนจะตายคนก็เยอะ บีไม่ไปหรอกเดี๋ยวผิวเสียหมด เออไปห้างกันดีกว่าบีมอยากไปห้าง
บีมจะไปห้างทำไมไปห้างใช้ตังค์เยอะกว่าไปซื้อต้นไม้อีกนะ เดี๋ยวบีมก็อยากได้กระเป๋าอยากได้รองเท้าอีก ไม่เอาอ่ะพี่ไม่ไปหรอก
ต้องไป
บีม อย่าบังคับกันสิทีพี่ชวนบีมยังไม่อยากไปเลย แล้วทำไมบีมต้องมาบังคับพี่ด้วยล่ะ
บีมไม่ได้บังคับ แต่เป็นคำสั่ง
ถ้างั้น เราแยกกันไปได้ไหมบีม
ได้ไงอ่ะพี่มิวถ้าแยกกันไปแยกกันอยู่เลยดีกว่าไหม
เอา อ่าพี่ไปเดินห้างด้วยก็ได้ บีมก็พูดอย่างนี้อยู่เรื่อยอ่ะ แล้วพี่ก็ต้องยอมตลอด
ดีแล้วค่ะ เป็นแฟนกันผู้ชายก็ต้องยอมผู้หญิงถูกต้องแล้ว นะ
อืม
งั้นเดี๋ยวบีมไปแต่งหน้าแต่งตัวก่อนนะเดี๋ยวมา
เร็วด้วยล่ะ
จ้า
บีมเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว สวยแล้ว ตื่นแก้มหน่อยดีกว่า บีมพร้อมแล้วจ้าพี่มิว
โธ่แต่งตัวซะนานเลย ไป สายแล้วระวังคนเยอะนะบีม
พี่มิวเดี๋ยวก่อน
อะไรอะบีม
นี่พี่จะใส่ชุดนี้ไปเหรอ
อืมก็ใช่ไง
ไม่ได้ รีบไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เลย
ทำไมต้องเปลี่ยนล่ะบีมไปชุดนี้ไม่ได้เหรอ
บีมบอกให้เปลี่ยนก็เปลี่ยนเถอะนาเราไปห้างกันนะพี่มิ้วไม่ได้ไปตลาดแต่งตัวให้เกียรติสถานที่หน่อยสิ แล้วอีกอย่างถ้าไปเจอคนรู้จักแล้วเขาทักเราขึ้นมาบีมอายเขาแย่ ไปเลยรีบขึ้นไปเปลี่ยนชุดเลยแล้วเลือกชุดที่มันดีๆด้วยนะ
เฮ้ย นี่แหละครับแฟนผม บังคับผมทุกอย่าง เขาชอบทำตัวเหมือนช้างเท้าหน้า และให้ผมเดินตามเหมือนช้างเท้าหลังตลอด
เอ้า นี่จะยืนมองหน้าอยู่อีกไปเร็วสิเดี๋ยวรถติด
รู้แล้ว
อืมอันนี้ก็น่ากิน อันนี้ก็น่ากิน
บีมสั่งข้าวผัดอเมริกันให้พี่หน่อยสิพี่อยากกิน
อะไรนะพี่มิว มาร้านสเต็กแต่สั่งข้าวผัดเนี่ยนะ
ทำไมล่ะ มันก็มีในเมนูนี่
ไม่ต้องเลยเดี๋ยวบีมเลือกเอง เอาสเต็กปลาดอลลี่ที่หนึ่งค่ะอืมแล้วก็สปาเกตตี้คาโบนาร่าหนึ่งที่ ส่วนพี่มิว กินสเต็กหมูพริกไทยดำไปแล้วกันเนาะ หุยชีสบอลน่ากินอ่ะ แต่ต้องอ้วนแน่ๆเลย เอาชีสบอลที่หนึ่งค่ะ พี่มิวเป็นไรเนี่ยทำหน้าอย่างกระตูดลิง
ก็พี่ไม่อยากกินสเต็กหมูนี่
พี่มิวอย่าเรื่องมากน่ะบีมสั่งมาให้กินก็กินกินไปเถอะบีมน่ะเลือกแต่ของดีๆให้พี่มิวนะรู้ไหม ดูสิเนี่ยน่ากินจะตาย หืม อร่อยอ่ะรีบกินเลยนะพี่มิว พี่มิว
อะไรเหรอบีม
ช่วยบีมกินหน่อยสิบีมกินไม่หมดอ่ะเสียดายของ
พี่อิ่มแล้วนะบีม และอันนี้บีมก็เป็นคนสั่งมากินเอง ทำไมบีมไม่กินให้หมดล่ะ
ก็คนมันกินไม่หมดจะให้ทำยังไงล่ะแล้วเนี่ยเสียดายเงินด้วย ช่วยช่วยกันกินหน่อยสิ
เออ
กินไปเถอะหน้าเร็วๆบีมบอกให้กินพี่มิวก็ต้องกิน เอา
เฮ้ย ทำไมถึงต้องบังคับในสิ่งที่พี่ไม่อยากทำอยู่เรื่อยเลยล่ะบีม
ไม่ต้องพูดบีมสั่งให้กินก็ต้องกิน เอา กินอันนี้ด้วย เอารับไปสิ
โห เสื้อออกใหม่แล้วเนี่ย สวยอะ รุ่น limited ด้วย แบบนี้ต้องจัดซะแล้ว
ดูอะไรอยู่เหรอพี่มิว
ก็เสื้อใหม่นะสิ เนี่ยสวยมากเลยนะบีม ซื้อให้พี่หน่อยสิ เป็นของขวัญวันเกิดก็ได้นะ
โหพี่มิวไม่เห็นจะสวยเลย มานี่มานี่ เดี๋ยวบีมเลือกให้ ช่วงนี้เขาฮิตเทรนนี้กันอยู่ นี่เห็นไหมเทพของพี่ตั้งเยอะ
แต่พี่ชอบแบบเมื่อกี้มากกว่านี่บีม คนเราจะชอบไม่เหมือนกันก็ไม่เห็นแปลกสักหน่อย
แต่ที่บีมเลือกให้รับรองว่า taste ดีกว่าที่พี่มิวเลือกแน่นอน โอเคเอาตัวนี้แล้วกันบีมซื้อเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนบีม
เรียบร้อย
บีมทำไมทำแบบนี้ล่ะ พี่บอกแล้วไงว่าพี่ไม่ชอบ
แต่พี่มิวต้องชอบเพราะบีมเป็นคนเลือก อะไรพี่มิ้ว
บีม พี่อยากเป็นตัวของตัวเองบ้าง ไม่ใช่ต้องมาเป็นทาสรอรับคำสั่งบีมแบบนี้ พี่อยากกินในสิ่งที่พี่ชอบ อยากทำในสิ่งที่พี่ต้องการ และพี่ก็อยากให้บีมเข้าใจความรู้สึกของพี่บ้าง คนรักกัน เขาไม่บังคับกันหรอกนะบีม
พี่มิว นี่กล้าขึ้นเสียงใส่บีมเหรอ ได้ ถ้าอยากตามใจตัวเองมากนะงั้นก็เลิกกันไปเลย
บีม ได้ พี่ก็เหนื่อยแล้วเหมือนกัน จบกันแค่นี้ พี่จะได้มีอิสระ ไปใช้ชีวิตในแบบที่พี่ต้องการสักที
พี่มิว พี่มิว เดี๋ยวก่อน พี่มิว บีมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ ฉันไม่น่าพูดแบบนั้นเลย
คุณลูกหมู ช่วยด้วย โห ทองจริงๆด้วย ช่วยด้วย คุณลูกหมู ทอง ช่วย ช่วย ช่วยด้วย บอส
ทอง นี่ทองนี่
ช่วยฉัน ด้วย
ช่วยด้วยค่ะ มีคนโดนไฟดูดค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ มีคนโดนไฟดูดค่ะ
บอส
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
เกิดอะไรขึ้นฟ้า
คุณออม ช่วยบอสด้วยค่ะ บอสโดนไฟดูด
ทอง
บอส เป็นยังไงบ้างคะ
ขอบคุณพวกเธอสองคนมากเลยนะที่ช่วยฉัน
ไม่เป็นไรค่ะบอส นี่ค่ะทองของบอสใช่ไหมคะ
พวกเธอเก็บไว้เถอะ ฉันให้ เอาไปแบ่งกันนะ ถือว่าเป็นการตอบแทนที่ช่วยฉัน
ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะที่ฉันช่วยฉันไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทน
หนูก็เหมือนกันค่ะ บอสเก็บไว้เถอะค่ะ หนูว่ามันมีค่ามากเกินไป
ใช่แล้ว ปีนี้บริษัทเรามีโบนัสกลางปีให้กับพนักงานทุกคน
อย่างนี้ก็ควรแบ่งให้ตามตำแหน่งที่มีความสำคัญ ตำแหน่งไหนที่สำคัญเยอะก็ให้เยอะ ตำแหน่งไหนที่สำคัญน้อยก็ให้น้อย
คุณบีม ทุกตำแหน่งมีความสำคัญเท่ากันนะคะ
ไม่เท่า
แต่ว่า
พอพอพอ เรื่องนี้เดี๋ยวฉันเป็นคนจัดการเอง
นี่ค่ะ
นี่เธอ
นี่เธอ เธอมาทำอะไรแถวนี้ อย่าบอกนะว่าอู้งานอะ
ฉันจะมาทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน
นี่แกกล้าตอบยียวนกวนประสาทฉันเหรอฮะ
ทำไมฉันจะยียวนไม่ได้
ก็ฉันเป็นถึงผู้จัดการแต่แกเป็นแค่แม่บ้านอย่ามาทำตัวเสมอภาคกับฉัน
น้อยทำเป็นบ้าอำนาจคิดว่าสูงส่งนักเหรอก็คนเหมือนกันนั่นแหละ
หืมกลับไปฉันจะไล่ออก
ไล่เลย ฉันทนมานานละไม่ต้องรอให้แกมาไล่ออกหรอกฉันขายทองเสร็จฉันก็จะไปลาออกอยู่แล้ว
ขอบคุณนะคะบอส
ขอบคุณค่ะ
นอกจากโบนัสแล้ว เธอทั้งสองคนยังจะได้เลื่อนตำแหน่งอีกด้วยนะ
ฮะ เลื่อนตำแหน่ง
ใช่ ฉันขอเลื่อนตำแหน่งให้คุณออมเป็นผู้จัดการ ส่วนคุณฟ้าได้เป็นพนักงานออฟฟิศผู้ช่วยคุณออม
เอ๊ะ แต่ตำแหน่งผู้จัดการเป็นของคุณบีไม่ใช่เหรอคะ
นั่นสิคะ แล้วคุณบีมกับไมค์ล่ะคะ
โอ๊ยปล่อยฉันนะปล่อยปล่อย
นี่
ที่หลังก็อย่าเอาทองปลอมมาหลอกขายอีกนะ
นี่บอสเอาทองปลอมมาหลอกเราเหรอเนี่ย
ไม่นะคะไม่ใช่ของฉันนะฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
ไปครับเชิญไปโรงพัก
ไปนะไปฉัน
ไป ไม่จับฉันนั่นไม่ใช่ของฉันโอ๊ย
ไม่ผิดเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้ง